ฮึบเรียบร้อย ปานนี้ไม่ไปยอเสา <laughs> บ่ยอเสาบ่มื้อนี้เพิ่นยออยู่ฮะ เพื่อนเจ้าได้น่ะเพิ่นไม่ไปยอ ฮะ <laughs> บ่
บ่แห้ง
บ่แห้ง <laughs> เพิ่นยอแล้วให้เพิ่นยอไปสิไปยอ <laughs> ตกน้อยบ่ พาละคนไปได้ใด <laughs> พาละคนละ เอาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดจอดถึงเฮือนซานปั่นส่องน้องลินดากัญญาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะคนกำลังแห่ไหลแห่หลั่งเข้ามาพี่น้องเนาะ มายอเฮือนยอเสาว่าซั่นซะพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก็ขอกราบทักทายสำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่น้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องมื้อสันวันดีเป็นมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะนี่มื้อน่ะก็วันพุธเป็นยอเฮือนบ้านน้องไก่ทองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ อ่ายอเฮือนน้องลินดากัญญาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ คนกำลังเริ่มเข้ามาพี่น้องเนาะเออไปพี่น้องไป ขอไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเลยพี่น้องโอ้โห ตัวเพิ่นกำลังซุมนุมกันพี่น้องเนาะ อ่าใบคูณใบยอพี่น้องเอ้ยเนาะทางเทิงก็อาจสิเป็นบรรยากาศเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ข้างล่างก็เป็นการชุมนุมรอถ่ายกบ้านยกเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเป็นปะนาอ่า บรรยากาศช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งซี้แหละโอ้จากสติ๊กก็เอามาเนาะปลูกทางสร้างก่อนสบายดีช่าง <laughs> เออมาแต่เช้าบ่เจ้าก็ได้
โดย
อ๋อ
มาที่สาม
<coughs> จักจักโมงยอสิยอ
จักโมงวันนี้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่เจ็ดโมงสองนาทีเด้อช่างเอ้ย
เอาประมาณแปดโมง
โอ้แปดโมง
แปดโมงสามนาที
เพื่อนเพื่อนน้องไก่ทองเพิ่นย่อเนาะย่อไวเนาะ ประมาณนั้น นี่แหละ คนกำลังมา อันนี้เฮ็ดยังอันนี้ ถอกยังใส่นะ
น้ำมันไปน้ำมัน
อ๋อน้ำมันไปน้ำมัน
เต็งใช้น้ำมัน
<laughs> เป็นน้ำมันใส่ขึ้น หนาวบ่อยากตื่น สิตัดตัวใดดิจัง ตัดเนี่ย ตัดตัวใด ตัวติดไว้บ่ตัดตัวใดอ๋อตัดหัวเสา ติดเสา เมื่อยได้ติดจัก เปลี่ยนเสา ไม่เตะเข้าตา เอาตอนนี้ก็ถือว่าเต้าโฮมกันพี่น้องบัดนี้กำลังสิย่อเนาะ เออเตรียมย่อ อ้าวสบายดีทางอัน ทางลุงเพิ่นเนาะ <laughs>
อาจารย์จะตัดอย่างเดียว บอกอาจารย์ไม่ได้นะอาจารย์ก็จะมาเลยตัดอย่างเดียว
โอ้เตรียมสิย่อเลยเนาะนี่เนาะตอกแล้วสบายดีไอ้แก้วไอ้แก้วก็มาหมดเนาะ <laughs> เออ
ใจเย็นนะ โดย เออ
<laughs> อ่ะบาดพี่น้องเนาะเตรียมยกแล้ว อยู่ทางข้างพี่น้องเนาะอยู่ทางหน้าบ่ได้อันตรายเลยพี่น้องเอ้ยพลาดมานี่ยากเรียบร้อย อยู่ต้องอยู่ทางข้างพี่น้องบ่ได้บ่ได้ย้านย้าน
สี่แปดมันเรือแล้ว จับได้จับได้จับได้จับ
คำมันอย่าไปเสือแล้วมันพลาดเลย
จับได้จับได้จับนี่จับนี่จับไว้ได้จับไว้ได้จับไว้
มันเมิน อ้าวสบายดี
ไปดี
ว้าโต อันนี้ ต้มเพียงอันนี้
มานำเนี่ย
โอ้แม่ครัวเขาก็มาพี่เนาะ แม่ครัวเขาก็มาร่วมประสบ อ่าประกอบส่วนนำพี่น้องเอ้ยเราก็ได้ <laughs> เออ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำเอาไปเปื่อยเลยเนาะ อ่าต่อ
ชอบเด้อ
<coughs> เตรียมกันย่อแล้วพี่น้อง
มันได้ยังไม่ได้ใจ
เอาฮึบบานนี่ ย่อโอ้ ย่อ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 เฮ้ย อ่า
ประกอบวัดใจเฮ้ย ใจเนี่ยเชื่อใจตัวไหนพอยอ
เริ่มหนักเลยเริ่มตัวเลยบ่ Đi đâu tôi đi. Ở đây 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 bộ chưa đây. Đây đây bộ chưa đây. Đây tôi đây tập bụng cổ đây đây đây.
ย่อใส่เนาะบัดเนาะ ทางนี้ลงแล้วทางนี้ แล้ว ได้วีหนึ่งแล้วพี่น้องบัดเนาะ บ่ฮ้อนเข้าไปทางหน้า อันต้องอยู่ทางข้างเลยพี่น้องอันตรายเลย <laughs> อืม มันตีหัวแมวนี่
ในการยกสามวีนี่นะใช้เวลาอยู่ชั่วโมง เสียเพียงก็ยังประมาณหนึ่งชั่วโมง
ใส่ ใบกูดไม้ยอ อืมบาดขึ้นมาข้างเทิงพี่น้องกำลังแต่งครัวอยู่ทางนี้ก็เลยเนาะโอ้ย เรามีเนื้อไปใส่น้องกัญญา สบายดี
Try đi.
อันนี้ อันนี้จะเป็นต้มบ่หรือแกงอันนี้ ต้มต้มหยังต้มเป็ดหรือต้มไก่ ต้มไก่ตัวนั้นตัวนั้นอิหยังอะน่ะ เป็ดไก่โอ้สบายดีไหมคำตา มาน้องแนนาบ่ได้มาบ่มื้อนี้ เพิ่นมื้อนี้วันหยังวันศุกร์เนาะไปโรงเรียนมื้อนี้เนาะ เออไปโรงเรียน บ่ได้มาพี่น้องนะ ตัวนั้น มันหยังอะน่ะอบ อบเป็ดตัวนั้นเนาะโอ้ เอ้ามา กำลัง โอ้กำลังสิขึ้น เพิ่นกำลังล้างกระโตกล้างถ้วยอยู่พี่น้องเนาะ แผนก แม่ครัวเราพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้างเทิงเอาพี่น้องเอ้ยอย่ามันล้มทับหัว แม่นหยังอะน่ะ
โอ้
แม่นบ่
โด
บ่แม่นบักอึบ่นะฮะ
บ่แม่น
<laughs> คือบักอึซะดอก <laughs> อ๋อถูเลยคักอีหลีนี่เนาะถูให้มันเหลื่อมเลยบ่นี่ <laughs> ถูมันเกลี้ยงคักเกลี้ยงแน่อีหลีนี่เนาะ อ่าต่อ ซานคือสิเป็นตาลงแท้นี่ งวยงวย
อายก็อย่าพายนะ
<laughs> ถูจนมันเหลื่อมคักอีหลีเนาะเหลื่อมมากๆเลย <laughs>
ธรรมดา อันนี้อันนี้ กินแล้วก็บ่ต้องว่า
ตรงหายพี่น้องตรงยังบ่มา อย่ามันลงเด้เนาะสอดตารางปุ ได้ เอ้าขึ้นอีกแล้วพี่น้องวีที่สอง วีที่สองวีที่สอง เฮ้ยเฮ้ย ปาโธ่ เสากลางเสาเมน ใบคูณใบยอพี่น้องเนาะ ปา เบิ่งมุมสูงพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามสูง โอ้ ตอนนี้กำลังแต่งผ้าขาวผ้าน้ำพี่น้อง <coughs> ไปจำฮีตจำคองเนาะ เออสงสัยไปจำฮีตจำคองพี่น้องเลย ฮึ คือมันยังก่อนนะละลาบใช่ปะ
ลาบ
โอ้
สัว
สัวลาบลาบสัว
ลาบสัว เออตะลาบดิบเลยวะ สัวใส่ลาบเลยวะ จะแหละจะให้ครัวเองเนี่ยครัวกิน
ไป นั่นฮีตคองเนาะจำฮีตจิบ จำฮีตจำคอง อ่า วีที่สามวีสุดท้ายพี่น้องบัดนี้เนาะ หลังจากได้ย่อขึ้นแล้วก็กินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำแล้วก็สะ สร้างประสานงานต่อพี่น้องเออ ชาวบ้านเพิ่นก็มายกซอยเนาะถ้าว่าสิให้สร้างยกก็ยกบ่ได้พี่น้องเอ้ยสองสามคนยกบ่ได้ต้องหา อ่าหาคนพี่น้องเนาะ เป็นที่ไปคลองเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะตอนนั้นมาซอยกันต้องได้ไปหาคนเดะ แต่อยู่ในหมู่บ้านเนาะ <laughs> เออมาแล้วบาดนี้ เออเข้าแม่เขา อ่ะบาดนี้ มาทางนี้กำลังเตรียมตัวสิแล้วโอ้เป็นตากระโตกสิขวมเนาะเหยียบเดิงไปเดิงมาแบบนี้ ปีนกวบหรือลอยลอยได้นี่
ตุกหน่อยเออ
ตกน้อยบ่ พาละคนไปได้ใด <laughs> ถ้าพาละคนละ <coughs> มีแจ่วเนาะบ่ครบบ่ยังอันนั้นอีก
ครบเลยแจวให้นั่งบ่
แจ่วตัวนี้เด้
ยังแบ่งออกแบ่งออก
เออแบ่งเอาก็ได้อ่าจับบ่เบิดดอก
มานะบะนำแกะมานำ
อ่ะถ้วยละน้อยถ้วยละ
ก็ก็ช่วยหน่อย
ถ้วยน้อยๆนะ เอาบ่ละน้อยบ่ละน้อยบ่ละน้อยผู้ที่เป็นตัวอ่า เอาย่อไว้เลยทางนี้ <laughs> น้องลินดา
นี่นั่นอย่าแต่งตั้งดงเธอปะต้อยตั้งดงเธอนะ แบ่งนะแม่เดียวก็
อ่ะลงมาตารางก่อนพี่น้องบัดลงมาตารางน้องไก่เถาะอ่ะนะน้องกัญญา ปานนี้ไม่ไปย่อเสา <laughs> บ่ย่อเสาบ่มึงนี่เพิ่นย่ออยู่ฮะ เพื่อนเจ้าได้น่ะเพิ่นไม่ไปย่อ ฮะ
มา
<laughs> บ่
หัน บ่แห้ง
บ่แฮง <laughs> เพิ่นย่อแล้วให้เพิ่นย่อไปสิไปย่อ <laughs> ปึ๊บเรียบร้อย เอาเลย <laughs> เข้าแล้วพี่น้องเนาะ ในที่สุดก็เข้าไปที่เรียบร้อยขึ้นเบิดสามวีแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะโอ้ย อ้ายแล้วแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่า อ่า ภารกิจย่อเสา สำเร็จเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ แล้วก็ต่อด้วยห้องน้ำพี่น้องเนาะห้องน้ำก็ต่อนำกันเลยมื้อนี้ เฮ็ดนำกันเฮ็ดพร้อมกันพี่น้องบ่ฮู้ว่าอุปกรณ์สิมาได้จักโมงพี่น้องเนาะเพราะว่ายังรอท่าเสาพี่น้องเสาเพิ่นมาส่ง อ่าก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ ถือว่าคนก็มาซอย หลายก็พอสมควรส่ำกันกับเฮือนน้องไก่ทองเพิ่นเนาะ อ่าเฮือนน้องลินดากัญญาเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าโต ก็ฮีตของเพิ่นเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเนาะพากันหาคนอ่าเฮือนแต่ละบ้านบ่ว่าสิเฮ็ดหยังคือกันเนาะพี่น้องต้องหาคนมันหลายเพิ่นก็พร้อมเพรียงกันคือกันอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เนาะ อ่า นี่แหละพี่น้องก็ในสุดท้ายก็ภารกิจย่อเสาขึ้นก็สำเร็จเสร็จสิ้นอ่า มีแต่ว่าทางบ่น้อยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เอาไว้ อี พี หน้าจั่งต่อกันใหม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี